วัสดีครับไบร์ทนะครับวันนี้ก็มาจัดสวนกุหลาบนะครับที่หอศิลป์ ธีมที่เลือกใช้ในครั้งนี้นะก็จะเป็นตัวกุหลาบนะครับผสมผสานกับรูปแบบฝรั่งเศสนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไม้ใบนะเราก็มีการปรับพื้นที่ใหม่ทั้งหมดเลยปัญหาของพื้นที่แรกเลยนะฮะเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยบางจุดเนี่ยมีน้ำขังเราทำการปรับวัสดุปลูกใหม่ทั้งหมดเลยนะรอบนี้แหละไม่ได้ใช้ขุยมะพร้าวนะเป็นหลักเราจะใช้ตัวแกลบดินขี้วัวนะฮะขุยมะพร้าวเราจะใช้น้อยที่สุดเลยนะฮะเนื่องจากว่าถ้าเราใช้ขุยมะพร้าวในพื้นที่ที่มีน้ำขังมากๆเนี่ยต้นมันจะมีเชื้อรา พอต้นเป็นเชื้อราทำให้กุหลาบของเราเป็นโรค แล้วก็ที่สำคัญนะครับพื้นที่บางจุดเนี่ยก็จะมีเรื่องของแสงแดดไม่เพียงพอนะฮะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นใต้อาคารนะฮะจะบอกว่าพื้นที่ที่โดนแดดน้อยเนี่ยเราจะต้องลดน้ำแค่วันละครั้งพอแล้วนะแต่ว่าพื้นที่ที่โดนแดดเยอะควรจะลดน้ำ2เวลานะหลังจากที่ปลูกเสร็จเนี่ยประมาณ1เดือนก็เริ่มลดน้ำได้เลยนะครับนี้เราควรจะต้องลดน้ำช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นนะก่อนที่พระอาทิตย์ตกดินนะ กุหลาบรอบนี้นะครับเราก็จะมีการคะสีมีทุกรูปแบบมีทุกสีเลยนะที่เอามาใช้ครั้งนี้กุหลาบส่วนใหญ่นะครับเป็นต้นกุหลาบทรงพุ่มเกือบทั้งหมดเลยนะเราจะปลูกก็คือจะเป็น step นะครับก็ step ที่1 step ที่2 step ที่3นะครับ step ที่3เนี่ยก็คือจะเป็น step ข้างหลังนะฮะเวลาเดินเข้ามาข้างในเนี่ยจะรู้สึกว่ามองเข้าไปแล้วจะเป็นกราฟสูงขึ้นไปนะ แล้วก็จะบอกว่าการปลูกกุหลาบเนี่ยหลายๆคนคิดว่าโอ้โหทำไมเราปลูกกุหลาบแน่นจังเลยนะแต่ว่าจะบอกว่าเราจะวัดจากตัวตอของกุหลาบนะครับก่อนที่เราจะลงปลูกนั่นเองคือ1เมตรเนี่ยเราจะใช้กุหลาบ3ต้นนะครับระยะห่างเนี่ยประมาณ 30-35 เซนนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของพื้นที่นั่นเองนะฮะอย่างข้อดีของการปลูกกุหลาบที่วัดระยะเนี่ยมันทำให้หลังจากที่เราตัดแต่งนะครับกุหลาบมันจะออกดอกขึ้นมาสูงๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันจะอยู่ในระดับของสายตาที่เราเห็นนะครับ ใครที่ชอบการจัดสวนของสุพีนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ